สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ฮือฮาสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเอริคาวส่งสัญญาณถึงมาซาทดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยกลายเป็นข่าวใหญ่นะครับสะเทือนวงการฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียวเมื่อเอริคาวนะครับวิงแบ็กซ้ายตัวเทพจากลีกสูงสุดเดนมาร์กส่งสัญญาณถึงมาซาดะอิชิอิอยากพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยแม้ก่อนหน้านี้เอริคาวแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนจะเปิดใจผ่านสื่อนอกว่าตัวเขารอที่จะมีชื่อติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่สักครั้งหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามกับ AGS อาอุสครบทุกแมตช์ทั้ง15เกมโดยมีชื่อเป็นตัวจริง13นัดพร้อมกับพาตัวสกัด AGS อาอุสยึดบัลลังก์จ่าฝูงลีกสูงสุดของเดนมาร์กอย่างเหนียวแน่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับเอริคาววิงแบ็กในวัย23ปีสร้างความฮือฮาสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเผยประโยชน์เด็ดผ่านสื่อยุโรปแทบทอนสปอร์กล่าวถึงมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยระบุว่าหวังอยากให้โค้ชทีมชาติไทยได้เห็นสิ่งที่เขาพยายามทำงานอย่างหนักกับ AGS อาวุธและเปิดโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยตอนนี้ผมแค่โฟกัสกับการทำผลงานได้ดีที่สุดกับ AGF และหวังว่ายันดาวหรือมาซาอิชิอิโค้ชทีมชาติไทยจะเห็นสิ่งที่ผมทำและเปิดโอกาสให้กับผมพิสูจน์ตัวเองโดยประโยคช่วงท้ายของบทสัมภาษณ์ที่เอริคาวกล่าวกับสื่อยุโรปนะฮะว่าต้องเป็นห่วงดอกครับถ้าเล่นดีเล่นเก่งอีหลีมาซาดะอิชิอิเห็นแน่นอนครับเราทำงานหนักกว่าเจ้าอีกนะครับไปเมืองซูคูอันที่นักเตะครับพ่อแม่น้องเอามาติดทีมชาติก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะติดทีมชาติไทยหรือไม่ ด่วนหรือหนักทีมชาติไทยU20 ปีดึงปีกเทพยุโรปสู้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ศึกชิงแชมป์เอเชีย กระหึ่ม หรือหนักนะครับทีมชาติไทยU20 ปีดึงปีกเทพยุโรปสู้ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ศึกชิงแชมป์เอเชีย หนทางเดียวที่จะสู้ได้ ทัพช้างศึกชุดบูล็อกนะครับฮือฮาเตรียมเรียกตัวปีกเทพมอโม เสริมทัพยกระดับดวลญี่ปุ่นเกาหลีใต้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU20 ปีชุดบูล็อกภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชจากบราซิลเอเมอร์สันเปเรราอยู่ระหว่างการเตรียมทีมทำภารกิจสำคัญลุยศึกU20 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีน โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยU20 ปีอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมสายกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้และซีเรียล่าสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU20 ปีชุดบูล็อกสร้างความฮือฮาเตรียมเรียกตัวอาเรียนสยามสคอกมาร์กปีกตัวเทพในวัย19 ปีจากสโมสรมาโม ทีมดังในลีกสูงสุดของสวีเดนเข้ามายกระดับให้กับทัพช้างศึกเพื่อดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นและเกาหลีใต้โดยสำหรับอาเรียนสยามสคอกมาร์กนะครับปีตัวรุกในวัย 19 ปีเจ้าของส่วนสูงถึง 188 เซนติเมตรเล่นในตำแหน่งกองกลางปีกขวาถือเป็นอีกหนึ่งแข้งเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลไทยในยุโรปโดยปัจจุบันนะครับอาเรียนสยามสคอกมาร์กนะครับถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ของมาโม FF ในลีกสูงสุดของสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสวีเดนอีกด้วย ผ่านการติดทีมชาติสวีเดนชุดU19 ปี ลุยสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบคัดเลือกรวมถึงมีชื่อติดทีมชาติสวีเดนชุดU20 ปีมาแล้วอีกด้วยนะฮะโอ้โห ฝ่าออกมาครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ครับปีความเร็วสูงคนนี้ ด่วนกำแพงภูผาหินเอเลสดาเลาะประกาศคัมแบ็กไทยลีกกลายเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยในวันนี้เมื่อเอเลสดาเลาะประกาศหลังภูผาหินจอมแกร่งทีมชาติไทยประกาศผ่านรายการ วีซ่าบ็อกซ์เตรียมคัมแบ็กไทยลีกในช่วงปีหน้าท่ามกลางกระแสข่าวลือหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยกำลังต้องการตัว แฟนช้างศึกอยากเห็นเอเลสดาเลาะย้ายไปร่วมทีมใดผมชอบชีวิตที่บาหลีนะสำหรับผมที่นั่นมันดีมากๆแต่ฤดูกาลหน้าผมอาจจะกลับไปเล่นที่ไทยส่วนจะเป็นสโมสรอะไรต้องรอดูครับปากกาหลังเจ้าของส่วนสูง196 เซนติเมตรกล่าวนะครับจวดครับมาเล่นน้ำกันครับอยู่ประเทศไทย ด่วนจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกยืน11ตัวจริงลีกสูงสุดทาจิกิสถาน ข้างไทยคนแรกลีกสูงสุดทาจิกิสถาน เจ้าแบงค์นะครับชินบัญชรสมรักก็หน้าชาวไทยประเดิมลงสนามยืน11ตัวจริงให้กับบัคซี่ไฮเซอร์ทีมดังในลีกสูงสุดของทาจิกิสถานในเกมลีกล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านพบกับ CSK ปาเมียโดยเจ้าแบงค์ชินบัญชรสมรักก็หน้าชาวไทยในวัย 21 ปีเจ้าของส่วนสูงถึง 184 เซนติเมตรเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตถือเป็นหนึ่งในนักเตะเพชรงามของวงการฟุตบอลไทยที่ต้องจับตามองนะครับโอ้โห หล่อยังกับฝรั่งเลยนะครับท่านผู้ชมลูกครึ่งแน่ๆนะครับ วันบ่แม่นอันฝรั่งครับดังโด่งอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ด่วนดิวเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่โรนัลโดอาจย้ายซบทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษตำนานแข้งลูกหนังที่ชื่อโรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสมีสิทธิ์ย้ายซบทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลุยส์ ซาฮานะครับตำนานกองหน้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสจะย้ายกลับมาร่วมทัพไปแสดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษอีกครั้งโดยคริสเตียโนโรนัลโดจำเป็นต้องย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2022 หลังจากมีปัญหาไม่ลงรอยกับเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของทัพปีศาจแดงในช่วงเวลานั้นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสร้างความฮือฮาด้วยการตัดสินใจย้ายสู่ลีกสูงสุดแห่งศึกลูกหนังเอเชียร่วมกับทีมอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมกับสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขด้วยการซัดไปถึง 74 ลูกแล้วจากการลงสนาม 85 เกมในขณะที่อดีตต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามดิ้นรนอย่างหนักเพื่อที่จะทำประตูคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกโดยลามุนฮอยดุนกองหน้าคนสำคัญของทีมยิงไปเพียงแค่ 2 หน่วย 2 ประตูเท่านั้นในทุกรายการส่วนโจโฉเชลซียิงไปได้เพียงแค่หน่วยเดียวหรือ 1 ลูกส่วนอเลฮานโดโกนาโชยิงไปเพียงแค่ 3 หน่วยหรือ 3 ลูกซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของแมนยูที่ไม่มีผู้เล่นคนใดที่สามารถจบสกอร์ได้อย่างคริสเตียโนโรนัลโด ก็เรียกได้ว่าถ้ากลับไปร่วมงานกันจริงๆนะครับรับรองนะครับเลยว่ามีช็อกโลก หรือหนักสาเหตุดิวล่มโจนาธานเข็มดีพลาดซบยักษ์ใหญ่ไทยลีกกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยมีรายงานมาว่าดีลใหญ่ไทยลีกเล็กที่ 2 ระหว่าง1ทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกกับโจนาธานเข็มดีประกาศหลังชุดแชมป์คิงคัพทีมชาติไทยยุคอิชิอิส่อแววล่มซึ่งก่อนหน้านี้กับทางบอร์ดบริหารก็โอเคกับค่าตัวนักเตะในราคาราวๆ 25-30 ล้านบาทนะครับไปแล้ว แต่ว่ามีรายงานว่าทางนักเตะเองต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มเท่าตัวจากที่รับอยู่กับราชบุรี FC ราวๆ 250,000 บาทต่อเดือนเพิ่มไปเป็น 500,000 บาทต่อเดือนหรือราวๆครึ่งล้านซึ่งนั่นกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่อาจทำให้ดีลนี้ดำเนินต่อไปไม่ได้และมีสิทธิ์ที่เอเลดดอลประกาศหลังภูผาหินจอมแกร่งทีมชาติไทยจะเข้ามาแทนที่นะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ